สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Until Dawn part ที่ 25 กันเลย คิดว่าถึงตอนจบแล้วนะคะเราก็มาอยู่กับไมค์จอสกำลังหาทางกลับโรงแรมนั่นเอง เราต้องกลับทางเดิมนะคะ คือต้องลงน้ำใช่ไหมน่าสงสารจอสอะต้นเรื่องที่เขาคุยกับหมอฮิลมาตลอดก็คือเขานั่นเอง ไม่ต้องกลัวนะจอสเราจะพานายกลับไปอยู่กับไมค์นะ โอ้ย เหลือเราสองคนนะต้องกลับทางเดิมอะ นั่นไงว่าแล้ว ต้องลงน้ำด้วยอ่ะไม่ลงได้ไหมอ่ะน้ำมันดูสกปรกมากอ่ะแล้วก็คงจะเหม็นด้วยนะ โอ้โห เฮ้ยน้ำลึกมากดูดิถึงเอวเลยอ่ะ อุ๊ยตอนนี้เราเป็นจอสอยู่นะฮะ จอสไปกันเลยใจเย็นไม่ต้องรีบ ค่อยๆไป โอ้ย รีบไปให้ทันไหมเลยเร็วๆหวังว่าคงไม่เกิดอะไรขึ้นนะมันคงไม่ได้อยู่ใต้น้ำใช่ไหม คงไม่รอเรานะ อุ๊ยรีบเลยอุ๊ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไหมโอ้โอ้ไม่ ดอนมุกอุ้ยเฮ้ย ไม่แกไม่จริง ไม่นะไม่อุ้ยเฮ้ย จอส เฮ้ยมันจะฆ่าจอสเอานี่ แฮนนานี่ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ อย่าเฮ้ยมันทำอุ้ย มันฆ่ามาจอสอะ เฮ้ย เอาจอสไปแล้วอะเอาไหม โอ้โห ตัดมาที่ใครอะ โอ้ my god เฮ้ยจอส ตายแล้วอะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่แมทนะ โอ้ my god แมทสบายดีนะ โอ้โหไม่เป็นอะไร เฮ้ยจอสตายแล้วอะ เจอตะเกียงด้วย โอเคต้องจุดเองใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย โอ้โหเฮ้ย ไม่ รอดไหมไม่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห ใครอะเจสสิก้าทำไมทำอย่างนี้โดนเต็มเต็ม โอ้แมท แมทโอ้ โอ้แมท
Nice to see you too.
โอ้ดีใจที่เจอคุณอะโอ้พระเจ้าคุณโอเคไหม
Oh my god.
โอ้ my god
Are you okay?
มึนนิดนึงอะ มันโอเคอะ
Define okay.
โอ้ my god
Jesus, Jess.
บ้าจริงเจส
The hell happened?
เกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะ
How the fuck are you still alive?
คุณ รอดได้ยังไงอะ มีคำถามนะคะ มาคนเดียวหรือเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วกัน
How did you end up down here?
คุณลงมาอยู่ข้างล่างนี่ได้ยังไงอะ ไมค์กับฉันน่ะกำลังอยู่ด้วยกันตอนนั้น จากนั้นมันเป็นเรา
What?
อะไรล่ะ
I don't know.
ไม่รู้
I was
ฉันยืนติดหน้าต่าง
by the window and there was all this glass and it was
และ กระจกก็กระจายมันมีหิมะ
in the snow and then it was moving so fast.
จากนั้นมันเร็ว มาก และฉัน ก็มาอยู่ที่นี่
And then I was down here. No, God.
โอ้ my god
Move.
คุณเดินได้ไหม
Yeah.
Come on, Jess.
มาเถอะเจส โอเค ทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่นะฮะ เราต้องให้สองคนนี้รอดนะ เม็ดไม่เป็นไรเลยอ่ะ ไม่บาดเจ็บอ่ะ ไม่เหมือนไม้ เรารู้แล้วนะคะว่าเป็นเฮนนา เฮนนาเป็นเวนดิโก้ฆ่าจอสไปแล้ว นางอยู่ข้างล่างนี่ รอจัดการเจสหรือเปล่า
Some sort of cave in here.
โอ้ดูนี่สิ
It was me.
นี่มันพังลงแล้วอ่ะ
What?
ฉันทำเองอ่ะ อะไรนะ
I fell
ฉันเองอ่ะ ผ่านตรงนี้มา
roof.
You fell this far?
อะไรนะมันลึกมากเลยอ่ะ
Jesus. Makes two of us.
ผมเองก็หล่นจากหอคอยบ้านนั่น น่ะ
Come off a goddamn fire tower down here.
คุณล้อเล่นเห รอ รีบไปกันเถอะจะมาเดินเล่นหรือไงเนี่ย ไม่ใช่เวลานะโอ้ย เอาเจออะไรอ่ะ อุ้ยโทเทมด้วย ดูไว้เป็นสีอะไร ว่าสีน้ำตาลนะ อุ้ยนี่ไหม โดนเผาเหรอ โอ้โห นี่แค่เตือนเฉยๆคงไม่เป็นไรนะ เอาละสิ งานนี้เราไม่อยากให้ใครตายเลยนะคะ เจสน่าจะเจอโทเทมอีกสักอันหนึ่งนะ โอ้โห ไปไหนต่อ ต้องรีบไปเลย เร็วสิ น่าสงสารเจสสิก้านะคะ โดนเต็มๆ ดูนางแทบจะเดินไม่รอดอยู่แล้ว แมทหาดูดิเผื่อเจอโทเทม ไม่มีแล้วใช่ปะ ตรงไปเลย โอ้โห เฮ้ย ได้ยินเสียงด้วย เร็วสิเจส โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อุ๊ย เสียงร้อง เฮ้ย ไม่มีอะไรนะ โอเค ประตูออกได้ไหม ฝั่งซ้ายไม่ได้นะ เจสหลบดิ ไปต่อกันเลย อุ๊ย เสียงมันมา มันมาแล้ว เฮ้ย วิ่งสิเจส เร็ว เร็ว อุ๊ย ทำไงดีเนี่ย โอ้ เราต้องเลือกมีหลบนะคะกับวิ่ง โอ้โห ไปไม่ทันแล้ว เราต้องหลบอย่างเดียวอะ เข้ามาสิ อุ๊ย อุ๊ย อย่าดุกดิกนะ Don't move เด็ดขาด อย่าเชียว โอเค รอดแล้วมันไปละ โอ้ดีจังเลยที่รอด อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย โอ้ย เจสจะล้มอะ
Jeez.
บ้าจริงอะ
Does this hurt?
เจ็บไหม โอ้ยโอเค ไปกันเถอะ
All right.
โอ้โห
We gotta do this.
เราต้องทำได้สิเราต้องออกจากที่นี่
Come on.
เร็วสิมา
Jess. Come on.
เจสเร็วเร็ว
Come on, come on.
โอ้ยวิ่งสิเจสตามไปเร็ว
Jess!
เจสเร็วเจสเร็วเร็ววิ่งเลยอุ้ย
Come on.
เจสมาเร็วมันมาข้างหลังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเจสเร็ววิ่งวิ่ง go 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 เอาต้องเลือกอีกทำไงอะหลบดิ อุ้ยนี่ไงโอ้โหพังไปเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น don't move don't move เฮ้ยเจสเร็วเร็วหลบหลบหลบ เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยอย่า move don't move โอ้โห อย่าเลื่อนจอยอย่าทำอะไรทั้งสิ้น โอ้ย โอ้โหรอด โอ้ยต้องอย่างนี้ดิโอ้โหวิวสวยมากเลย โอ้ย ตัดไปที่ใครละงานนี้ โอ้ย รอดแล้วนะโหสุดยอดโอ้ยมาอยู่กับแซมนะกำลังปีนขึ้นเพื่อที่จะกลับโรงแรมนะไปหาพวกของเราโอ้โหอย่าบอกนะต้องปีนขึ้นน่ะ โอ้ยแจ๊สรอดแล้วไหมรอดแล้วโอเคแซมเราต้องขึ้นไปเลย อุ้ยหวังว่ามันคงจะไม่มาแล้วจับขาเรานะเฮ้ยปีนเลยแซมนี่โอ้โหต้องกดให้ทันโอ้ยอีกนิดเดียว โอ้ยรีบเลยปีนดิเอาแบบชัวร์ๆนี่ต้องอย่างนี้โอเคไปได้อยู่แล้ว จำโอ้โห โอ้โหสุดยอดนางโอ้ยขึ้นไปอีกเลื่อนเลื่อนโอเค เฮ้ย เฮ้ยอีกนิดเดียวโอ้โห โอ้ my god ขึ้นมาได้แล้วโอ้ย ขึ้นเราอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห ต้องเลือกทางหรือเปล่าไม่นะ โอเค คือเราอยู่ข้างบนแล้วเนาะ คือจอสตายแล้วเหรอทำไมแฮนนาทำกับพี่ตัวเองอย่างนี้ คือไม่งั้นถ้างั้นไมค์ก็ตายอะดีถ้าจอสไม่เป็นไรอะเนาะ โอ้ย ไปเลยดีกว่าไม่หวังแล้วโทเทมอุ้ยเสียงมันมา แซมเร็วเลย โอ้ยเราไปไม่ได้นะตรงนี้โอเครีบๆเลย โอ้ย อุ๊ยโอ้ยเสียงนกปะโถยตกใจไปไหนเนี่ย ไม่ถ้าเกิดซ้าย ไม่ได้อยู่แล้วเนาะตรงไปดีกว่าเพื่อความชัวร์นะ โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าทางมันจะไกลขนาดนี้ ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย แซมจ๋าใจเย็นรีบเลยอย่ารอช้า โอ้ยได้ยินเสียงมันร้องนี่เราต้องลงไปเหรอเนี่ย โอ้โหไม่ลงน้ำได้ไหมอะ โอ้โหมันอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าโอ้โหแสดงว่าน้ำเย็นมากเลย เฮ้ย แซมรีบเลย โอ้ my god อย่าอยู่ในน้ำนะอย่าขึ้นมาจากน้ำ เฮ้ยแต่มันคงไม่แล้วล่ะเพราะว่ามันอุ๊ยเสียงมันร้องอะอย่ามุก เฮ้ยไม่เป็นไรรีบเลย โอเค โอ้ my god คือตกลงแล้วเวนดิโก้มันเยอะมากเลยเหรอ คือเห็นไม้บอกว่าสมัยนั้นนะคะมีอุ้ย คนทั้งเหมืองตายหมดเลยมากกว่า15คนนะคะ ขึ้นได้แล้วโอ้ยหนาวอีกนานไหมนี่กว่าจะถึง นี่มันเหมือนจะตามเรามา โอ้โหนี่มันเล่นทั้งเหมืองเลยใช่ไหมโอ้โห เฮ้ย ไปเลย รีบไม่หานะจ๊ะโทเทมดูดิมันเหมือนมีตามมาอุ๊ยนก เอาต้องลงไปอีกเหรอเนี่ย ปะโถเอ้ยโอเคค่อยๆลงอุ้ยเอ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้โอ้ โอ้ my god เจ็บโอ้ my god โอ้ โอ้ ค่อยชั่ว ถึงไหนแล้ว โอ้ย โอ้ยถึงกระท่อมแล้วนะคะ อีกไม่นานก็ถึงแล้วดิ อุ๊ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยแซม วิ่งดิวิ่ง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  go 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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 เร็ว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 โอ้ยเฮ้ยเราเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยโอเคไปต่อเลยอุ้ยป้าเฮ้ยไปทางไหนอย่าบอกนะว่าต้องให้เลือกวิ่งวิ่งโอ้ my god ลงดิเอ้ยกระโดดโอ้โหต้องอย่างนี้ไปต่อเลย วิ่งวิ่งวิ่งเอาถังแก๊สมาอยู่เลยตรงนี้ปะโถเอ้ยโอ้ยอุ้ยถึงแล้วโอ้ my god เฮ้ยถึงแล้วเฮ้ยประตูปิดเฮ้ยเฮ้ย เร็วเปิดทิ้ง พวกเร็วสิอยู่ไหนปล่อยฉันเข้าไป อุ้ยมาอะไรใครมาอุ้ยมันมาหรือเปล่า
Sam.
เอาโอ้ยแซมโอ้ย ตกใจหมดเลยไหมโอ้ไม่ โอ้กอด
Oh gosh, you look terrible.
พระเจ้าคุณดูแย่มากเลยอะ
Gonna look worse if we stay out here.
มันจะแย่กว่านี้ถ้าเรายังอยู่ที่นี่
Come on.
ไปกันเถอะ โอเคทำไงอะจะเข้าได้โอเค นี่ต้องใช้หินดิ โอเคทุบกระจกแล้วเปิดเข้าไปไอเดียเลิศมากแซม โอ้ย เข้าได้แล้วเรียบร้อย โอเค ไม้ไปไหนอะต้องถามใช่ไหมไม้เกิดอะไรขึ้นกับจอสอะ
I got him.
เขาได้มันไปแล้วอะ พระเจ้า
Awful way to go.
ตายที่โหดร้ายจัง ที่แน่ๆเข้ามาแล้วอะมันคงตามคริสเข้ามาเปิดไฟ
Not good.
ไม่ดีนะ
What do you think we should do?
แล้วทำไงอะตอนเนี้ย
We should check the basement.
เราไปดูห้องใต้ดินก่อน
Might be someone left down there.
บางทีจะมีคนอยู่ คือแล้วคนอื่นหายไปไหนมุม แมทเจสแอชลีย์ เอมิลี่คริสอะ คือพวกนั้นต้องหลบอยู่ข้างล่างแน่ๆเลยนะ โอ้ย เดินหาต่อไปคือพวกเวนดิโก้อยู่ในนี้แล้วแหละเราว่านะ ที่แน่ๆมันเข้ามาตอนที่มันตามคริสมานะคะ เราต้องลงไปข้างล่างห้องใต้ดินใช่ไหม สุดยอดเลยอะ โอ้โห คือเราให้เหลือรอดนะมีจอร์จคนเดียวโอ้ยนี่ห้อง cinema นะลองเข้าไปดูดิ
How do you rate our chances of survival?
เรามีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์อะ
Hmm?
I'm trying not to think about it.
ผมไม่อยากคิดเรื่องนี้เลยอะ อุ้ยว้าวว้าวคริสโอ้โอ้โอ้เฮ้ยคริสมาจากไหนเร็วไปจากนี่เร็วเร็วเร็ววิ่งสิเอาต้องเลือกอีกเหรอเนี่ยก็วิ่งสิอุ้ยมันมาเต็มเลยอะวิ่งวิ่งวิ่ง go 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 โอ้ยโอ้โหนั่นไงว่าแล้วมันอยู่ในบ้านวิ่งวิ่งแซมวิ่ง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 ปัดโถเอ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่วิ่งโอ้โหพวกนั้นอยู่เฉยเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยวิ่งแซมวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย อุ้ย เฮ้ยมันอยู่นี่ อุ้ยเอ้า Don't move อุ้ยอย่าดุกดิกนะนิ่งไว้แซมใจเย็นนิ่งไว้ Oh my god นิ่งไว้อย่าแม้แต่ หน้ากาก Oh my god อย่า move Oh my god โอ้ย โอ้ยเรียบร้อยมันไม่เห็นนะรู้สึกมันจะเห็นพวกเดียวกันน่ะ โอ้ยมันโอ้โหดูดิ พวกเวนดิโก้มันน่าเกลียดมากอะ มันเห็นพวกมันนะรู้สึกจะไม่ถูกกันเหรอ เอาฆ่ากันเองหรือเปล่า เฮ้ยดูมันจะสู้ตัวใหญ่ได้เหรอโอ้โหเฮ้ยมันสู้กัน โอ้โหดูตัวนี้โอ้โห นี่กระเด็นโอ้ย นี่แก๊สรั่ว โอเค คือ แก๊สระบายออกมานะคะมีทางเดียวคือเราต้องจุดไฟแต่รู้สึกไม้จะรู้แล้วโอเค ต้องไป ทำอะไรอะ ที่หลอดไฟนะคะ แล้วใครจะเป็นคนทำล่ะ นู่นสวิตช์ไฟอยู่นู่นต้องมีคนไปเปิดสวิตช์ไฟแล้วอีกคนนึงพังไอ้นี่รู้สึกแซมจะรู้นะคะเรื่องนี้ โอ้โหโอเคค่อยๆเฮ้ย อุ้ยมันสู้กันต่อโอเคได้โอกาสแล้วไหมโอ้โหดูตัวนี้ดิ เฮ้ย เฮ้ยดูมันฆ่ากัน เฮ้ยหัวหลุดเลยอะ เอาแซมจะเดินทำไมบ้านมันจะพังอยู่แล้ว เฮ้ย อย่าอย่าอย่าแซมอย่ามุฟอย่าดุกดิกมันเห็นเราแล้ว เฮ้ย โอเคตามไม้แล้วไม้ หยิบหลอดไฟพังเลย นี่เอ้ยกดแรงๆเรียบร้อย เฮ้ย โอเคนะฮะอุ้ยคริสออกไปแล้วโอเคคริสทำให้มันสนใจแทนนะมันไม่รู้เลยว่าเสียงมาจากทางไหน ต้องเลือกอะ วิ่งหนีหรือช่วยแซมช่วยไหมช่วยไหมเฮ้ย อุ้ยนั่นไงมันมาหาแล้วแซมทำไงดีอุ้ยเอมิลี่ออกไปเลย ได้โอกาสไปนี่ไงโอเค เอมออกไปแล้วนะฮะมันสนใจมาที่แซมนิ่งไว้แซมนิ่งไว้โอ้โหมึงจะร้องทำไมเนี่ยปากก็เหม็น โอ้โห โอ้แซมออกไปแล้ว แอมออกไปแล้วนะเหลือแต่แซม โอ้ยดูดิมันน่ากลัวมากอะ เอาเราต้องเลือกนะคะไปที่สวิตช์หรือจะแอบดิหลบเลยนี่อุ๊ย มันมาหาแล้ว แอชลีย์ออกไปเลยนี่รอดไปแล้วคนหนึ่งนะ Don't move Don't move แซมอยู่เฉย แอชลีย์ไปแล้วนะตอนนี้เหลือแซมมาอุ๊ยอย่า โอ้ยเฮ้ยจะร้องทำไมเนี่ยภาพมันสั่น โอ้ย โอ้โหย เฮ้ยนี่ยังเหลืออีกตัวเหรอ เอาแล้วสิมันได้โอกาสตอนนี้มันกำลังจะฆ่ากันแล้ว เฮ้ยแซมทำไงอะวิ่งหรือจะหลบหลบก่อนละกันเพราะว่ายังเหลือไม้อยู่ โอเคออกแบบมันมาอีกแล้ว โอเคตอนนี้เหลือไม้โอ้พระเจ้า ไม้ใจเย็นไม้ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยเฮ้ยมันมาที่แซม อย่าทำเราเฮ้ยอย่าเรากลัว เฮ้ยมาที่หน้าเลยอะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหมันร้อง โอ้ย เฮ้ยมันไปแล้ววิ่งดีแซมอยู่ทำไมสุดยอดไปวิ่งเฮ้ยมันจะจับเอ้ยมันจับไม่ได้เฮ้ยโอ้โหภาพสโลว์กดปิดสวิตช์ นี่ต้องอย่างนี้โอ้โห โอ้ my god ตายหมดเลยโอ้โหกระเด็นออกมาโอ้โห เรียบร้อย โอ้โห สุดยอดเลยอะ พระเจ้ามันจบแล้วนะเฮลิคอปเตอร์ก็มาเราเห็นแล้ว ตึกทั้งตึกถูกทำลาย over ฉันเห็นอะไรบางอย่างอะมันมีคนรอดชีวิตอยู่เราพร้อมที่จะลง
It looks like there are survivors.
จบแล้วนะคะเราเสียจอสไปคนเดียวนะคะ เสียใจจริงที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยอะงงเหมือนกันตอนนั้นนะคะ ก็ part นี้นะสำหรับ Until Dawn จบแล้วก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะยังไงก็รอเกมอื่นต่อไปนะคะคือมันสนุกมากอะไม่อยากจะให้จบเลยอะ เกมนี้สุดๆสุดยอดเราทำให้รอดนะเหลือจอสคนเดียวที่ช่วยไม่ได้จริงๆเนาะก็ขอจบเกมนี้นะคะเจอกันเกมหน้านะคะขอบคุณค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ